เจาะลึก AbCellera หุ้นที่ปลดล็อกยา แห่งอนาคต คุณรู้จักดีพอหรือยัง สวัสดีค่ะทุกคน เคยสงสัยไหมคะว่ายาใหม่ๆ ที่ช่วยชีวิตเราทุกวันนี้ กว่าจะออกมาได้ นี่มันใช้เวลานานแค่ไหน และเบื้องหลังความสำเร็จของการค้นพบยาแต่ละชนิดเนี่ย มันมีอะไรที่ซับซ้อนกว่าที่เราคิดเยอะเลยนะคะ ลองนึกภาพแบบนี้ค่ะ สมมุติว่าร่างกายของเราเปรียบเหมือนคลังสมบัติ ที่เต็มไปด้วยกลไกป้องกันตัวเองมากมาย หนึ่งในนั้นก็คือ ภูมิคุ้มกัน หรือที่เรารู้จักกันในชื่อแอนติบอดี เจ้าโปรตีนพิเศษตัวจิ๋วที่เป็นนักรบแนวหน้า คอยจัดการกับเชื้อโรค และสิ่งแปลกปลอมต่างๆ ที่เข้ามาโจมตีเราอยู่ตลอดเวลา แต่คำถามคือ แล้วเราจะหานักรบสุดแกร่งเหล่านี้เจอได้ยังไง และจะนำมาใช้ประโยชน์ในการรักษามนุษย์ได้ยังไงบ้าง วันนี้จะพาไปทำความรู้จักกับบริษัทที่ทำเรื่องนี้ได้แบบ ว้าว มากๆค่ะ พวกเขาเป็นเหมือนนักสำรวจ และนักถอดรหัส อัจฉริยะที่เข้าไปเจาะลึกระบบภูมิคุ้มกันของเรา เพื่อค้นหาสุดยอด แอนติบอดี ที่จะนำไปพัฒนาเป็นยาแห่งอนาคตได้ หุ้นตัวนี้มีชื่อย่อว่า ABCL หรือ Phenomena Biologics บอกเลยว่าเรื่องราวของพวกเขาน่าสนใจสุดๆ ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปปลดล็อกความลับของหุ้นอนาคตตัวนี้กันเลย สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Wealth Thinker ตอนนี้ช่องเรามีระบบสมาชิกแล้ว กดปุ่มสมัครใต้คลิป คำเตือนเพื่อการศึกษาเท่านั้น ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุน โปรดตัดสินใจด้วยตนเอง การลงทุนมีความเสี่ยง เรามาเริ่มกันเลย ตอนเจาะลึก AbCellera หุ้นที่ปลดล็อก ยาแห่งอนาคตคุณรู้จักดีพอหรือยัง เพื่อนๆ คะ เคยได้ยินไหมคะว่า การค้นพบยาใหม่ๆ โดยเฉพาะยาประเภท ชีวภาพ หรือยาที่มาจากสิ่งมีชีวิตเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะ กว่าจะเจอสารออกฤทธิ์ที่ใช่ กว่าจะทดสอบจนแน่ใจว่าปลอดภัย และมีประสิทธิภาพ บางทีใช้เวลาเป็น สิบ ปีลงทุนไปหลายร้อยล้าน หรืออาจจะเป็นพันล้านดอลลาร์เลยก็มี มันเหมือนกับการงมเข็มในมหาสมุทรที่กว้างใหญ่มากๆเลยครับ แต่ AbCellera เนี่ย เขาเข้ามาเปลี่ยนเกมนี้เลย พวกเขาไม่ใช่บริษัทผลิตยาโดยตรงนะคะ แต่เป็นบริษัทเทคโนโลยีชีวภาพ ที่เน้นเครื่องมือและแพลตฟอร์ม ในการค้นหาแอนติบอดี หรือภูมิคุ้มกันที่มีศักยภาพสูง เพื่อนำไปพัฒนายาค่ะ ลองนึกภาพดูนะคะ ปกติการหาแอนติบอดีที่ใช้ได้มันคือ การสุ่มตรวจเซลล์ นับล้านล้านเซลล์ในร่างกายของเรา หรือในสัตว์ที่ถูกกระตุ้นให้สร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมา ซึ่งมันละเอียดซับซ้อนและใช้เวลามหาศาล แล้ว AbCellera ทำยังไงให้มันว้าว หัวใจของ AbCellera อยู่ที่เทคโนโลยีอัจฉริยะที่พวกเขาพัฒนาขึ้นมาค่ะ พวกเขารวมเอาหลายๆ ศาสตร์เข้าด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งไมโครฟลูอิดิก อันนี้เปรียบเสมือนห้องแลบจิ๋วที่สามารถจัดการของเหลวในปริมาณน้อยมากๆ ได้อย่างแม่นยำ ทำให้พวกเขาสามารถแยกและคัดกรองเซลล์เม็ดเลือดขาว ที่เป็นแหล่งผลิตแอนติบอดีได้ทีละเซลล์ เป็นล้านล้านเซลล์ในเวลาเดียวกัน ลองนึกภาพว่าคุณมีขวดน้ำนับล้านใบ แล้วต้องหาน้ำที่พิเศษที่สุดในนั้น ไมโครฟลูอิดิกช่วยให้คุณตรวจได้ทีละหยดอย่างรวดเร็ว และแม่นยำสุดๆ สอง ปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ และ Machine Learning Machine Learning นี่คือสมองกลอัจฉริยะที่เข้ามาช่วยวิเคราะห์ข้อมูลมหาศาลที่ได้จากการสแกนเซลล์ค่ะ จากการคัดกรองเซลล์เป็นล้านล้านตัวเนี่ย ข้อมูลที่ได้มันเยอะมาก จนมนุษย์ประมวลผลไม่ไหว เอ ไอ ของ AbCellera จะช่วยวิเคราะห์แพทเทิร์นค้นหาแอนติบอดีที่มีคุณสมบัติโดดเด่น และทำนายประสิทธิภาพได้อย่างรวดเร็ว ทำให้กระบวนการค้นหาแม่นยำ และมีประสิทธิภาพมากขึ้นเยอะเลยค่ะ มันเหมือนกับการที่คุณมีนักสืบที่ฉลาดที่สุดในโลก ที่สามารถเชื่อมโยงข้อมูลเล็กๆ น้อยๆ และหาคำตอบได้ในพริบตา สาม จีโนมิก หรือการศึกษาข้อมูลทางพันธุกรรม พวกเขาใช้เทคโนโลยีนี้ในการถอดรหัสยีนของแอนติบอดีที่พบ เพื่อให้เข้าใจโครงสร้าง และฟังก์ชันของมันอย่างละเอียดลึกซึ้ง เหมือนกับการได้พิมพ์เขียวของนักรบแต่ละตัว เพื่อให้แน่ใจว่าเราได้นักรบที่แข็งแกร่ง และเหมาะกับงานที่สุดครับ ผลลัพธ์คืออะไร การรวมพลังของเทคโนโลยีเหล่านี้ทำให้ AbCellera สามารถค้นหาแอนติบอดีที่มีศักยภาพสูงได้ รวดเร็วขึ้น และแม่นยำขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ จากที่เคยใช้เวลาหลายปีกว่าจะเจอตัวเลือกดีๆ ตอนนี้ พวกเขาสามารถทำได้ในเวลาไม่กี่เดือน หรือบางครั้งไม่กี่สัปดาห์ด้วยซ้ำ ตัวอย่างความสำเร็จที่โลกต้องจดจำ ตัวอย่างที่เด่นชัดที่สุด และทำให้ชื่อ AbCellera เป็นที่รู้จักในวงกว้าง คือการที่พวกเขาได้ร่วมวงกับบริษัทยายักษ์ใหญ่ อย่าง Eli Lilly ในการค้นพบแอนติบอดีสำหรับรักษาโรคโควิด สิบเก้า ค่ะ จำช่วงที่โควิดระบาดหนักๆ ได้ไหมคะ ตอนนั้นโลกต้องการยาและวัคซีนอย่างเร่งด่วนมากๆ AbCellera เข้ามามีบทบาทสำคัญในการค้นหาแอนติบอดีที่ต่อต้านเชื้อไวรัสนี้ จากตัวอย่างเลือดของผู้ป่วยที่หายจากโควิด สิบเก้า ได้สำเร็จ การทำงานของพวกเขาทำให้สามารถระบุแบมลานีวิแมบ แบมลานีวิแมบ ซึ่งเป็นแอนติบอดีที่ถูกนำไปพัฒนาเป็นยาสำหรับรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ในช่วงแรกของการระบาดได้ในเวลาอันรวดเร็วอย่างเหลือเชื่อ จากที่เคยใช้เวลาเป็นปีกว่าจะเจอแอนติบอดีที่ใช่ พวกเขาสามารถทำได้ภายในเวลาแค่ไม่กี่วัน แล้วก็พัฒนาไปสู่การทดลองทางคลินิกได้อย่างรวดเร็วสุดๆ นี่ไม่ใช่แค่ความสำเร็จของ AbCellera แต่เป็นการพิสูจน์ให้เห็นว่าแพลตฟอร์มของพวกเขามีศักยภาพที่จะเปลี่ยนแปลงวงการยาได้อย่างแท้จริง นอกจากโควิด สิบเก้า แล้ว แพลตฟอร์มของ AbCellera ยังถูกนำไปใช้ในการค้นหาแอนติบอดีสำหรับโรคอื่นๆ อีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นโรคมะเร็ง โรคติดเชื้อต่างๆ หรือโรคทางภูมิคุ้มกัน ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความหลากหลาย และศักยภาพในการขยายตัวของธุรกิจพวกเขาค่ะ แล้ว AbCellera ทำเงินยังไง ทำไมถึงน่าสนใจสำหรับนักลงทุน โมเดลธุรกิจของ AbCellera ค่อนข้างน่าสนใจค่ะ พวกเขาเป็นเหมือนผู้จัดหาเครื่องมือขุดทองในยุคตื่นทองทางชีวภาพปากว่าง่ายๆ คือแทนที่จะไปขุดทองเอง พัฒนาและผลิตยาเอง ซึ่งมีความเสี่ยงสูง พวกเขาไปขาย หรือให้เช่าพลั่วและแผนที่ที่ดีที่สุดให้กับบริษัทผลิตยาทั่วโลกค่ะ รายได้ของ AbCellera มาจากหลายทาง หนึ่ง ค่าธรรมเนียมวิจัยและพัฒนา บริษัทผลิตยาจ่ายเงินให้กับ AbCellera เพื่อใช้แพลตฟอร์มของพวกเขาในการค้นหาแอนติบอดี สอง เงินตามเป้าหมาย Milestone Payments หากแอนติบอดีที่ AbCellera ค้นพบถูกนำไปพัฒนาต่อจนผ่านขั้นตอนสำคัญสำคัญของการทดลองทางคลินิก เช่นผ่านเฟส หนึ่ง เฟส สอง เฟส สาม AbCellera ก็จะได้รับเงินตามเป้าหมายที่ตกลงไว้ สาม ค่าลิขสิทธิ์ Royalties และนี่คือส่วนที่น่าตื่นเต้นที่สุด ถ้าแอนติบอดีที่ AbCellera ค้นพบถูกพัฒนาเป็นยาสำเร็จ และออกวางจำหน่ายในตลาดเมื่อไหร่ พวกเขาจะได้รับส่วนแบ่งจากยอดขายในรูปของค่าลิขสิทธิ์ ตลอดอายุการค้าของยานั้นๆ เลยค่ะ คิดดูสิคะ ถ้ามียาหลายๆ ตัวที่ออกมาจากแพลตฟอร์มของพวกเขาประสบความสำเร็จ นั่นหมายถึงกระแสเงินสดในระยะยาวที่น่าสนใจมากๆ เลยทีเดียว อะไรที่ทำให้ AbCellera น่าจับตามอง และอาจจะน่าลงทุน เป็นแพลตฟอร์มไม่ใช่ยาเดี่ยว จุดแข็งสำคัญ คือพวกเขาไม่ได้พึ่งพิงความสำเร็จของยาตัวใดตัวหนึ่ง แต่เป็นแพลตฟอร์มที่สามารถใช้ค้นหาแอนติบอดีสำหรับโรคได้หลากหลายชนิด เหมือนมีโรงงานผลิตเมล็ดพันธุ์ยาที่นำไปปลูกได้ทั่วโลก ความเร็วและประสิทธิภาพ ในวงการยาเวลาคือเงินมหาศาล ยิ่งค้นพบได้เร็วเท่าไหร่ ก็ยิ่งประหยัดต้นทุน และนำยาออกสู่ตลาดได้เร็วขึ้นเท่านั้น นี่คือโอกาสได้เปรียบที่สำคัญของ AbCellera ตลาดเติบโตสูง ยาที่ใช้แอนติบอดีกำลังเป็นกลุ่มยาที่เติบโตเร็วที่สุดกลุ่มหนึ่งในอุตสาหกรรมยาค่ะ มีการนำไปใช้รักษาโรคที่ซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ ทำให้ความต้องการเทคโนโลยี ค้นหาแอนติบอดีแบบ AbCellera ก็เพิ่มขึ้นตามไปด้วย พันธมิตรระดับโลก การที่พวกเขาจับมือกับบริษัทยายักษ์ใหญ่หลายแห่ง เป็นการยืนยันถึงความน่าเชื่อถือ และศักยภาพของเทคโนโลยี นวัตกรรมนำหน้า การผสาน เอ ไอ Machine Learning และเทคโนโลยี ชีวภาพล้ำสมัย ทำให้พวกเขามีความสามารถในการแข่งขันที่แข็งแกร่ง แล้วความเสี่ยงล่ะ มีไหม แน่นอนค่ะ การลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยง AbCellera ก็เช่นกัน ขึ้นอยู่กับพันธมิตร ความสำเร็จของพวกเขา ผูกอยู่กับความสำเร็จของบริษัทยายักษ์ใหญ่ที่เป็นพันธมิตร ถ้าพันธมิตรพัฒนาต่อไม่ได้ AbCellera ก็อาจจะไม่ได้รับเงินตามเป้าหมาย หรือค่าลิขสิทธิ์ การแข่งขันสูง แม้จะมีเทคโนโลยีที่โดดเด่น แต่ก็มีบริษัทอื่น ๆ ที่พยายามเข้ามาในตลาดนี้เช่นกัน ความสำเร็จของการค้นคว้าวิจัย แม้จะค้นพบแอนติบอดีได้รวดเร็ว แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าทุกตัวจะประสบความสำเร็จในการเป็นยาเสมอไป กระบวนการทดลองทางคลินิกยังมีความเสี่ยงสูงอยู่ เรื่องกฎระเบียบ อุตสาหกรรมยานั้นมีกฎระเบียบที่เข้มงวด การเปลี่ยนแปลงกฎเกณฑ์อาจส่งผลลัพธ์กระทบต่อธุรกิจได้ โดยสรุปแล้ว AbCellera Biologics เป็นบริษัทที่น่าสนใจมาก ๆ ค่ะ พวกเขาไม่ได้แค่ค้นหายา แต่กำลังปลดล็อกศักยภาพมหาศาลในการค้นพบยาใหม่ ๆ ในแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน ด้วยการผสมผสานเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยเข้ากับความเข้าใจในระบบภูมิคุ้มกันของมนุษย์ทำให้พวกเขากลายเป็นผู้เล่นคนสำคัญในเกมการพัฒนายาแห่งอนาคต การจะลงทุนในหุ้นตัวนี้หรือไม่นั้น ก็ต้องศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมอย่างละเอียด และพิจารณาให้รอบด้านด้วยตัวเราเองนะคะ เพราะอนาคตของบริษัทยาไฮเทคแบบนี้ ก็ยังมีความผันผวน และปัจจัยที่ต้องติดตามอีกเยอะเลยค่ะ ขอบคุณทุกคนมาก ๆ นะคะ ที่อยู่ด้วยกันจนจบ ถ้าฟังแล้วชอบฝากกดไลค์ ถ้าใช่ ฝากกดแชร์ และกดติดตาม Subscribe กันไว้เลย จะได้ไม่เจอกันช้าไปในตอนหน้า มีอะไรคอมเมนต์คุยกันได้นะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ